เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอรรถกรเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ขึ้นทะเบียนปรับปรุงข้อมูลเกษตรกร เพื่อรับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐ และใช้ข้อมูลวางแผนเพาะปลูกฤดูกาลถัดไป พร้อมทั้งร่วมมือกับภาคีเครือข่าย พัฒนาสารสนเทศด้านการเกษตร เพื่อประโยชน์ของประเทศนะคะล่าสุดนายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บริหารสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งหนึ่งห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรทั่วประเทศได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากภาครัฐ จากการนำข้อมูลทางการเกษตรมาประมวลผล และวิเคราะห์ให้เกิดข้อมูลสารสนเทศ ด้านการเกษตรในภาพรวมของประเทศ โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย อาทิ กระทรวงมหาดไทย สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์สารสนเทศ หรือองค์การมหาชน สำนักงานสถิติแห่งชาติ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะคะ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือ ดี จี เอ สมาคมประกันวินาศภัยไทย และบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนเป็นต้นนะคะ ซึ่งความร่วมมือจากเกษตรกรและหน่วยงานดังกล่าว สามารถนำไปพัฒนาช่องทางตลาดและเศรษฐกิจให้กับเกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจขับเคลื่อน นโยบายด้านการเกษตรสู่ความสำเร็จ ตามนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของรัฐบาล โดยมุ่งลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่ม ซึ่งโครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี หกเจ็ด จะเป็นประโยชน์แก่เกษตรกรให้ได้รับ ให้ได้รับการสนับสนุนจากโครงการภาครัฐและได้รับความช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ อีกทั้งสามารถนำข้อมูลไปวางแผนการเพาะปลูกในฤดูกาลถัดไป ซึ่งข้อมูลการลงทะเบียนทางภาครัฐจะนำไปพัฒนาต่อยอด ให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น สาม เท่าใน สี่ ปี ซึ่งปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้งกรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไหม การยางแห่งประเทศไทยและกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะคะจะถูกนำมาบูรณาการการใช้งานร่วมกัน เพื่อช่วยในการจัดสรรทรัพยากรทางการเกษตร และสวัสดิการด้านการเกษตร รวมถึงใช้ในการวิเคราะห์ และวางแผนการพัฒนาการเกษตรและเศรษฐกิจด้านเกษตรในระยะยาวต่อไป โดยในปัจจุบันมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งสิ้น สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านราย แบ่งเป็นเกษตรกรจำนวน หกจุดเก้า ล้านครัวเรือน และสมาชิกครัวเรือนจำนวน สิบเอ็ด ล้านราย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกษตรกรปรับปรุงข้อมูลกิจกรรมทางการเกษตรนะคะจำนวน หก ล้านครัวเรือน พื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านไร่ นับพื้นที่แบบสะสมนะคะ กระทรวงเกษตรจึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรไทยที่ทำการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน แจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกครั้งที่มีการเพาะปลูก ไม้ผลหรือไม้ยืนต้นปลูกแล้ว สามสิบ วัน หากยังยืนต้น หากยังยืนต้นให้แจ้งปรับปรุงข้อมูลทุกปี ทุกปีรอบการขึ้นทะเบียนให้ตรงกับความเป็นจริงและปัจจุบัน เพื่อรักษาสิทธิและโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ โดยสามารถแจ้งได้ที่ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช ณ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งหรือเกษตรกรดำเนินการด้วยตนเองทางระบบออนไลน์ ผ่านระบบ e-farm ที่เว็บไซต์ อี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน FarmBook นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แจ้งข่าวเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียน และปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรเพื่อรับสิทธิประโยชน์จากภาครัฐ และใช้ข้อมูลวางแผนเพาะปลูกฤดูกาลถัดไปนะคะ อัปเดต ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด